มาที่ร้าน CHAGEE นะคะ เป็นร้านชื่อดังในจีนนะคะทุกคน
แก้วไหม
packaging packaging ดีมาก
ไฮโซชาแนลมาก
สวยอ่ะ เออ Chanel Chanel มาก
<laughs>
นี่คือเมนู signature
คือ คนไทยสั่งเยอะที่สุด
เดี๋ยวชิม อืม
ก็หอมหอมมัน
ก็คือชามะลิ ชานมมะลิเนาะ
ชานมมะลิ เพราะปกติเราก็กินแต่อูหลงไง
ใช่ใช่ใช่ไม่หอมนะ
แต่นี่มันก็จะเป็น
แก้วไหม
มันหอมเบาๆ แล้วก็มีความนัวนัวๆ
มันเย็นอ่ะ
มันรู้สึกแบบ เออพรีเมียมนึกออกไหม
มันผู้ดีอ่ะ <laughs> คือ
<laughs> กินแล้วแบบชอบทีนะจ๊ะฉันเป็นผู้ดีจ้ะ
คือแบบ มันแบบชานมแบบไหลๆผู้ดีผู้ดีอะ
เนี่ย นี่แค่สีเสื้อหายไปประจำค่ะนะ
นี่คือ luxu จริงการตกแต่งร้านเขาคือ luxu นะคะทุกคน ขนมอะไรไม่รู้อะค่ะ ใช่เหรอ เนี่ยมันชื่อเมนูนี้นะคะ มันเหนียวมากเลยจะลองชิมก่อนนะ เบกปูนใช่ปะ
ไม่ปิดมือแบ่งก่อนนะ
ตัดเลย
ตอบว่าให้กัดเลย อืมอืม อื
feel เหมือนในนี่ป่ะไดฟุกุอะไรอย่างเงี้ย
ม ไส้ถั่วถั่วแดง ก็ได้อยู่นะ สามสิบบาทหกหยวนค่ะหนึ่งชิ้น ใบเตยใช่ไหมจะไม่ทำเขียวๆอ่ะ อร่อยอยู่ อืม ร้านอยู่เนี่ยค่ะ หน้าทางเข้าสวนเลยนะ